Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย ออลนิว อีซูซุ ดีแมคซ์ พลานุภาพพลิกโลก
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับผมกับพี่โบ๊ทก็ได้มาอยู่ที่ทางขึ้นของห้วยคอกหมูแล้วเรียบร้อยนะฮะนี่พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทไม่รู้อะไรซะแล้ว ตอนนี้เนี่ย ผมกำลังขึ้นมาด้วยความชัน สิบ องศาว่าผมมีมิเตอร์บอกมีมีหน้าปัดคอยบอกอยู่ตอนนี้ผมยังผมยังไม่ใช้ X Mode นะผมจะใช้โหมดธรรมดาขึ้นอยู่นะครับพี่โบ๊ท
นี่ผมก็ไม่จะไม่ใช้โหมดไหนเลยพี่ผมใช้โหมดเดียว
เพราะว่าพี่โบ๊ทไม่มี <laughs> และผมก็จะมีกราฟบอกด้วยนะว่าล้อไหนของผมเป็นยังไงตอนนี้ผมกำลังทำการเลี้ยวอยู่และส่งกำลังไปล้อไหนอันนี้เขาบอกมานะในหน้าปัดตรงนี้ ครับเมื่อสักครู่นี้ตอนเราผ่านเนินประมาณ สิบสอง องศาขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วเราก็มาจอดรอทีมงานกันนะพี่บอสผมก็ไม่ต้องเหยียบเบรกเลยเพราะผมมีออโต้โฮ
แหมพี่รถสมัยใหม่นะพี่สมัยนี้มีเกือบทุกคัน
ของพี่โบ๊ทมีป่ะล่ะ
มี
มีใช่ไหมแต่ว่า ในเรื่องของเบรกเนี่ยนะพี่โบ๊ทผมต้องให้ภาษีกับเจ้า Forester คันนี้จริงๆนะเพราะว่า
อือฮึ
ในส่วนของเบรกหลังของเขาเนี่ยนะพี่โบ๊ท
ครับ
มีรูระบายด้วยนะเป็นจานเบรกสองชั้น
อ๋อ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะใส่มาให้กับรถที่มีสมรรถนะสูงๆเท่านั้น
อือฮึ
นะครับเมื่อสักครู่ยังงงเลยอ่ะแบบไปเห็นปุ๊บอ้าวเป็นจานเบรกสองชั้นด้วยดีจังเลยอันนี้ก็ขึ้นมานะฮะผมยังไม่ได้ใช้โหมด ในการช่วยเหลือต่างๆของเขานะฮะก็ยังเป็นโหมดธรรมดาอยู่ในการขับเคลื่อน all wheel drive นะครับ
นี่ของผมก็เดินทางด้วยระบบอัตโนมัติของกล่องคอมพิวเตอร์ที่สั่งการให้ iActive All Wheel Drive ทำงานครับพี่ในชื่อยาวนิดนึง
แต่เอาอย่างนี้ขึ้นมานะพี่โบ๊ทผมชอบมากกว่าขี่ ขับกระบะ full drive นะ
โอ้ยดีกว่าเยอะพี่ไม่
มันนิ่มกว่าเยอะเลย
ไม่ไม่จุกไม่กระชอก
ไม่จุกไม่ใช่ไม่จุกไม่กระชอกขับมาได้อย่างนิ่มนวล
ถูกแต่ยังไงก็มาสด้าก็อาจจะมีนิดหน่อยนะครับเพราะเพราะเป็นตามสไตล์ของเขาอยู่แล้ว
อ๋อมาสด้าจะกระเทือนส่วนใหญ่
ถูกต้อง
เป็นเป็นสไตล์ของ Mazda เขาแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับ
อือฮึ
Subaru นะคุณผู้ชมนิ่มเลย เราก็จะใช้ระยะทางเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะน่าจะถึงขึ้น ถึงจุดสูงสุดของยอดเขา ช่วงล่างข้างหน้าของผมเป็น MacPherson Strut ฮะข้างหลังเป็น Double Wishbone ครับก็คล้ายๆกับของพี่โบ๊ทนั่นแหละจริงๆ
อ๋อ
Double Wishbone จะจะเรียกว่าเป็น multi-link ก็ได้นะฮะ
อือฮึอือฮึอีกนิดนึงช่วงล่างของตัวที่เป็นเครื่อง
นะฮะ
สองจุดห้า ที่ผมเปรยตอนต้นๆไว้นะครับก็เขามีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือมี เปลี่ยนโช้คต้นใหญ่ขึ้น
อ่า
อ่าแล้วด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าก็คืออัดน้ำอัดอัดอัดเขาเรียกว่าอัดน้ำมันให้ดีขึ้นกว่าเดิมอือฮึเพื่อรองรับกับแรงของเครื่องยนต์ที่มันมีเพิ่มมากขึ้นก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่ามันกระด้างนิดนึงแต่วันนี้ต้องบอกว่าเราโชคดีนะพี่
ครับที่ที่ฝนไม่ตก
ใช่มาถึงแล้วแบบว่าเหมือนเหมือนน่าจะแบบว่าตกเมื่อวานนะแล้ววันนี้วันนี้แดดดีก็เลยดูแห้งๆแต่ก็ยังมีแฉะๆบ้าง
ถ้าผมเข้ามาที่ในโหมดออฟโรดของเขาเนี่ยนะก็คือ X Mode นะฮะ
ครับ
ตัวหน้าจอตรงกลางข้างบนเนี่ยนะจะเปลี่ยนไปอีกด้วยนะครับพี่โบ๊ท
อ
จากจากทุกทีจะโชว์แค่มุมพวงมาลัยนะ
ื ม อือหือ
คราวนี้มุมพวงมาลัยจะหายไป แต่ว่ากลายเป็นมุมเอียงของรถแทนนะฮะแต่แล้วก็จะเพิ่มฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คืออ่าลงเขาแล้วเบรกเองให้ด้วย
โอ้
ในส่วนของ X Mode นะฮะ
อัน
ของพี่โบ๊ทมีลงเขาแล้วเบรกเองไหม
ใน ลงเขาแล้วก็เบรกเบรกเองครับผมก็ต้องเบรกเอง
ไม่ใช่สิ เอาจริงๆ Hill Descent เนี่ยมีไหม
<laughs> ไม่มีไม่มีก็ผมเบรกเองไงพี่
ไม่ใช่สิรถอะเบรกเองสิ
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
เขาเรียกว่าระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาอะลงทางลาดชัน
แต่จริงๆนะผมก็ต้องพูดบอกว่าก็เสียดายนะว่าทำไม
น่าจะมีใช่ไหม
ใช่
<laughs>
น่าเสียดายพี่ก็จริงๆก็น่าจะมีนิดนึงเพราะไหนๆก็เป็น
ครับ
all wheel drive อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไว้สำหรับเหมาะสำหรับลุยได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเผื่อลูกค้าอยากจะมาลุยนู่นนี่นั่นก็น่าจะใส่มาให้นิดนึงจริง
แล้วมันไม่ได้แพงนะ จริงๆเขาแค่โปรแกรมมันใช้ได้แล้วนะ
ๆอือฮึพื้นที่แค่นี้พี่ต้องใช้ X Mode แล้วด้วยเหรอ
ผมอยากลองดูไงว่าคันที่ไม่มีน่ะ
อ๋อ
มันจะแตกต่างกับคันที่มีขนาดไหน
อือฮึอือฮึ
อ่านี่นะผมปลดแล้วก็ได้ ผมกลับไปใช้โหมดธรรมดาก็ได้ <laughs>
เออแต่ของผมก็ยังยังมีอีกจุดหนึ่งนะพี่ที่ต้องพูดถึงอย่างนะเมื่อกี้อ่าผมลืมพูดถึงก็คือเขามีตัว Head Up Display ด้วย
อ๋อจอ เอฟ สิบหก อ่ะ
อ่าแต่นี่ไม่ เอฟ หก อันนี้แค่สะท้อนสะท้อนกระจกสะท้อนสะท้อนกระจก
อ่าฮะ
อ่าแต่ก็คือก็บอกบอกครบครบถ้วนทุกอย่างนั่นแหละทั้งระบบเตือนต่างๆที่เขามีมาให้นะครับทั้ง lane change lane keeping นะครับทั้งเซ็นเซอร์หน้าหลังซ้ายขวาก็จะเตือนที่ตรงด้านนี้หมดเลยโดยจริงๆแล้วอ่ะไอ้ตรง blind spot เขาก็เตือนบนนี้ด้วยนะ
ครับ
มองที่ข้างหน้าอย่างเดียวก็ได้แต่บางคนอาจจะรำคาญเนี่ยก็ชอบปิดกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ของพี่ก็มีระบบของพี่นี่ EyeSight ถูกต้องไหม
ใช่ครับ EyeSight
อือหือ
ก็มีนะฮะ ก็เป็นเป็นคันอื่นเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเรดาร์ใช่ไหมแต่ว่า
อ่าถูก
EyeSight ของผมนี่จะเป็นใช้กล้องเลย เป็นกล้องเป็นตัวประมวลผลพี่บอส ของพี่บอสยังเป็นเรดาร์อยู่ใช่ไหมอันอันเบลเลอร์เทอร์เลยอ่ะ
พบ พบพบ <laughs> ถูกก็อยู่ที่อยู่ที่โลโก้แต่ผมก็เคยลองลองอยู่นะตัว Forester ที่เป็น EyeSight อ่ะ
ครับ
มันจะเหมือนเวลากล้องออโต้ที่ เรานึกถึงกล้องกล้องเอาแบบพกพาก็ได้หรือกล้องมือถืออะ
ครับ
จับบุคคลแบบ auto อะมันก็จะจับเป็นตึ๊ดตึ๊ดเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆตามคนตามนั้นเลยอะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เหมือนกัน
อือฮึเพราะตอนนี้แหมวันนี้เส้นทางก็ก็เป็นแห้งๆหน่อยแต่ก็ความขรุขระเนินต่างๆก็ยังมีอยู่แต่แต่ถ้าพูดถึงด้วยกำลังนะพี่เครื่องยนต์ที่เปลี่ยนมาใหม่เนี่ยเอ้ยผมว่ามัน ขึ้นง่ายนะขึ้นง่าย
โอ้ยถ้านี่ถ้าพี่โบ๊ทได้เครื่องยนต์อันนี้ไปนะพี่โบ๊ทจะพูดแบบว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องเลย
โอ้ <laughs> แม่
ถ้าพี่ ถ้าพี่โบ๊ทได้เครื่องยนต์เจ้าเจ้า เจ้า Forester คันนี้ไปนะแค่ สองพัน ซีซีนะเป็น Boxster นะ
ครับ
พี่โบ๊ทจะบอกโอ้โหไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องเลยพี่จะเปลี่ยนทำไมเนี่ยมาสด้าจะเปลี่ยนให้เป็น สองพันห้าร้อย ทำไมเหรอ
โอ้ยผม ผมขึ้นมานี่รอบอยู่ประมาณพัน พันหนึ่งนิดนิดพันสอง กำลังก็โอเคอยู่พี่ในการขึ้นมา
สบายมากพี่โบ๊ท
โอ้ถ้าพี่ติดเนี่ยผมผมก็ขำให้อ่ะ
ติดก็ขำให้เหรอ เราก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทางก็ชันอยู่สักประมาณสิบองศาตอนนี้เก้าองศานะฮะ
ตอนนี้ เราอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดเมตรนะพี่
ต้องใช้สองคันรวมกันนะถึงจะได้ ทุกอย่าง คันนี้ไม่มีบอกให้จะจุดนะฮะ ว่าสูงที่เท่าไหร่
อือหือ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะนำรถพวกนี้ขึ้นมาท่องเที่ยวกันได้อย่างสนุกสนานนะครับเป็นรถครอบครัวมากันสี่ห้าคนพ่อแม่ลูก ก็เพลิน
อือหือ
นะแล้วก็ได้กันผจญภัยด้วย
ครับ
แต่ถ้าทันทีที่ผมเข้า X mode นะพี่โบ๊ท
ครับ
traction control ผมจะปิดด้วยนะ
อืมทั้งทั้งสองโหมดเลยป่ะพี่
อ่า อะไรนะ
ทั้ง
โหมดเดียวฮะโหมดเดียวที่เป็น deep snow
อ๋อ
คือ หิมะลึกหรือทรายลึกอะไรพวกนี้หรือหรือโคลนเนี่ยนะ
อือหือ
traction control ผมจะปิดแต่ถ้าเป็นอีกโหมดหนึ่ง
อือหือ
traction ถ้าเป็น snow and dirt อ่า traction control จะไม่ปิด นะฮะแต่ว่าผมปิดทั้ง
อืม
X mode เลยไม่ใช้
อืม
แต่ว่าของเรื่องนะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มเละเทะแล้วนะพี่บอส
เท่าไหร่แล้วครับพี่
ผมอยู่ เก้าจุดสอง อ่ะ ของพี่บอสล่ะ
โอ้ใกล้เคียงกัน
เหรอ
ผม เก้าจุดหนึ่ง
อันนี้เราใช้มาจากกรุงเทพนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ใช้ถ่ายทำกันมาตลอดระยะทางก็วิ่งมาไกลพอสมควร
อืม
นะฮะแล้วก็ตอนนี้มีจบบนขึ้นเขา
ครับ
นะแล้วเดี๋ยวเราจะไปสรุปน้ำมันกัน เก้าจุดสอง นี่ก็เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ด โลลิตร
นะพี่เป็นลิตรต่อกิโลเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อผมเป็นกิโลลิตร
โอ้โหเยอะดีนะน่ะ
<laughs> แม่พูดพูดก็ไม่จบ ต้องไปข้างซ้าย
มันจะไปได้ไหมน่ะ
อ่า เบี่ยงไปซ้ายเหรอพี่
อ่า
ผมถอยให้แล้ว
ไปไม่ได้หรอก
X mode X mode อย่าถอยสิอย่าถอย
ไม่น่าจะเป็นไปได้หรือลองโหมดธรรมดาก่อน ยังไม่น่าจะไปได้นะอะลองดูนะฮะทางดีๆก็มีให้ไปก็ไม่ไป อ่าไปได้เฉย เห็นไหม
อันนี้พี่ไปแบบไหนธรรมดา
ธรรมดาแล้วส่งย่องมา
อ่า
อ่านี่ยังมาธรรมดาอยู่ฮะแต่ตั้งหลักให้ดีก็ข้ามมาได้ล้อลอยทั้งสองข้าง
อ๋อ ครับ
พี่บอสมาปุ๊บแล้วเบรกตรงนั้นด้วยนะเอาให้ล้อลอยเลยอะ
<laughs>
ถอยหลังนิดแล้วแกว่งขึ้นมาเลย
กันนี้ก็ลองลองแบบพี่ก่อนไงให้ล้อลอย
อ่าแค่นั้นพอแล้วพอแล้ว
ไม่ได้เหยียบส่งเมื่อกี้
อ่าไม่ได้เหยียบนิดเดียวมาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วถอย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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปอีกไปอีกไปอีกนั่นแหละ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 มาเลย โอเค
เมื่อกี้เหยียบส่งเบาไปแล้วค่อยมาเหยียบเติมเอาตอนท้าย
ใช่
<laughs> เลยหลุด
ไม่ทันไม่ทัน ต้องมีเทคนิคในการขับหน่อยพี่โบ๊ท
ตอนตอนแรกล้อล้อล้อที่ลอยล้อหน้ามันจุ่มแล้วมันดันไปแล้วไงพอล้อหลังจุ่มผมไม่ได้เหยียบต่อไง
แต่ว่าคัน
นึกว่ามันจะหลุดเลย
อืม ไม่เป็นไรมาได้ฮะ ทางดีๆก็ไม่มา
Challenge challenge
challenge challenge นะ
challenge มันก็มันก็ก็โอเคนะพี่ก็คือทำให้รู้หน่อยนิดนึงก็ คือแรงแรงเครื่องยนต์ผมว่า torque มันดีนะ
มันแค่สองพันผมซูบารุนี่เขาก็เหลือแล้วพี่โบ๊ท
ไม่ก็ถือว่าพี่ ผมในในมองอีกมุมหนึ่งไงของพี่มันมีอ่าถ้ามี X mode ในการช่วยเหลือ ถูกไหม
นะถูก
อ่าแต่แต่อันเนี้ยมันก็เป็นระบบ all wheel drive ที่ก็ก็อาจจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆที่ทาง Mazda เขาใส่มาแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาบ้างแต่ก็คือเป็นเป็นของ i Active All Wheel Drive เนี่ย
แต่อันนี้มันใช้งานได้ดีจริงๆครับได้อย่างสบาย
<laughs> แหม ผมว่ากำลังเครื่องก็น่าจะช่วยเหลือในส่วนของ All Wheel Drive
โอ้ยนี่ไม่ต้องเครื่องใหญ่ก็ได้แค่เหมาะสมกับตัวผมก็ไปได้แล้วเนี่ย
ได้ เออ
แต่คันนี้ดีจริงๆนะสำหรับ เอส ยู วี นะนิ่มนิ่มนวล
อือฮึ
แล้วก็อาจจะไปได้แบบ ไม่เยอะมากเท่ากับที่มีขับเคลื่อนแบบเป็น four wheel drive จริงๆอะนะ
อืม
แต่ก็ก็โอเคอะ
อ่ะแต่คันนี้ก็ดีอยู่แล้วที่แต่คิดว่าน่ามันน่าจะดีกว่านี้ได้อีกอ่ะ
ระบบมันกากกันดิ
แต่ อืมแต่คิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ได้อีกอะไรเงี้ยในในบางจุดเขาน่าจะแบบ น่าจะคงคงต้องรอ ที่ minor change มากกว่า
เพื่อจะเพิ่มอะไรขึ้นมาให้อีกใช่ไหม
อืม อ๋อแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับของ Mazda นะครับเสียดายอีกนิดนึง ในส่วนแม็กเขาก็อัปเกรดเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วถ้าน่าจะมีตัวเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยด้วย
อ๋อ
เออเขาไม่มีให้แต่ตัวดีเซลอะมีให้
อ๋อ
เออจริง
พี่พี่พี่โบ๊ทก็มาขับคันนี้สิซูบารุเนี่ยซูบารุมีให้อยู่แล้ว
ๆ
paddle shift ข้างหลังเนี่ยด้านซ้ายเป็นลบด้านขวาเป็นบวก
อืม แม่ น่าเสียดายพี่กบ
พี่โบ๊ทใจ พี่โบ๊ทใจเย็นๆไม่ต้องมาน่าเสียดายก่อนเราเอาพูดถึงเรื่องรถของเราก่อนจะไปบรรยากาศที่เราขึ้นมากันซะละ
อัน
แหม่ เป็นไง
อ่ะพี่สรุปรถพี่ก่อน
<laughs> ขึ้นมาเนี่ยนะผมแทบจะไม่ได้ใช้โหมด X ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้โหมด X โหมดเลย
ครับผม
นะครับ
อือฮึ
แต่ มันนิ่มดี
อ๋อ
อ่านุ่มนวลไปเรื่อยเลยนะ
อือฮึ
นิ่มแต่ว่าไม่ถึงขนาดย้วยหรืออะไรนะ
อืม
กำลังดีทำออกมาแบบกำลังเหมาะสม
อือฮึอือฮึ
นะฮะกับความเร็วที่ ไม่บ้าเลือด แล้วก็เครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซีทำได้ดีนะครับ
อืม
ระยะทางรวมทั้งหมดเนี่ยนะออกมาประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโล
ครับผม
นะครับ คันนี้ทานอยู่ที่ สิบจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร แล้วด้วยราคาแบบจิ๊บจิ๊บเบาๆ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับของพี่โบนะ ก็จะต้องเข้ามานั่งคิดดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ กับราคาเพียง
อืม
หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท เมื่อสักครู่นะ
อือฮึ
ถ้าคุณผู้ชมดูในเทปทั้งหมดเนี่ยคุณพี่โบ๊ทเขาจะบอกของเขามีกระเทือนนะขึ้นมา
สำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน
อยากเอาของตัวเองมาก่อนแหม
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ <laughs> ผมจะลาไปแล้ว
ผมผมบอกแล้ววันนี้ผมมีของดี
อ่าฮะ ก็สำหรับ อ่า CX-5 นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนมาใหม่ ทำงานได้ดีบนพื้นถนน on road นะครับ ก็เรียกกำลังเรียกแรงบิด เรียกแรงม้าได้เร็วนะครับในการอัตราเร่งแซงเข้าโค้งทุกอย่างรวมถึงช่วงล่างคือทำงานได้ดี
อือฮึ อืม อืม
แล้วก็พอขึ้นมาในส่วนของ
อืม ออฟโรด
ออฟโรด
อืม
อาจจะมีความรู้สึกกระแทกนิดหน่อย การทำงานก็ถือว่าได้ดีเช่นกัน
ครับ
นะครับ ส่วนอัตราการประหยัดน้ำมันนั้น
อือฮึ
เก้าจุดแปด
โอ้ยต่างกันไม่เยอะมาถือว่าเสมอแล้วกันปะโถ
ก็ถือว่าเสมอ ถือว่าเสมอว่าเครื่องยนต์คนละขนาด และส่วนของราคานะครับ ก็ถือว่าตัว CX-5 เบนซินเทอร์โบเนี่ย
อือ
สองจุดห้า เบนซินเทอร์โบ เป็นตัวท็อปสุด หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทครับ
สุดตารางแล้วสิเนี่ย
สุดตารางแล้ว แต่ก็ แต่ก็ต้องบอกว่าแลกด้วยหลาย ๆ อย่างที่เขาให้มา ก็ถือว่ายังไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่
<laughs> นี่เป็นรายการเดียวนะที่เรากล้าพูดแบบนี้ รายการรถยนต์รายการเดียวที่พูดแบบนี้ได้
แต่ แต่ แต่ก็อาจจะสำหรับผมก็ได้ แต่บางคนที่มาลองแล้วเขาอาจจะชอบ แล้วมีกำลังในการซื้อ
แล้วถ้ามาเปรียบเทียบกับคันนี้ล่ะ
อ่ะ ก็ต้องไปลองกันก่อน
อ้า
อ่ะ มันบอกไม่ได้ครับ
ว <laughs> แต่พี่โบ๊ทว่า
ถูกไหมพี่ ก็ ก็ ก็มันยังมีขาดอยู่ไง
เอาละครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมต้องไปลองกันเองนะฮะตามโชว์รูมต่างๆของ
ครับผม
Subaru แล้วก็ของ Mazda เขา
อือหือ
ตอนนี้ Mazda เองเขาก็มีการปรับเปลี่ยนโชว์รูมลุคใหม่เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเปิดโชว์รูมขึ้นมาอีกเยอะเพราะฉะนั้นรถคันนี้มีให้ลองแน่ๆ
ถูก โอ้ย อือหือ มีให้ลองครับ
แต่ว่าทางทาง Subaru เองก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า
ใช่
Forester คันนี้
เพราะในส่วนของ Subaru ก็ตอนนี้ก็โชว์รูมเขาก็เยอะอยู่พอสมควร
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับและสองคันนี้คุณผู้ชมฮะไม่ต้องกลัวว่าเป็นมือสองจะเป็นยังไง
อืม
ราคาตกทั้งคู่ครับ
<laughs> พี่ก๊อฟ
ครับครับ
<laughs>
อะไรอีกล่ะ
เคยเล่นเกมไหมพี่
เล่นดิโอ้สบาย
โอ้ย ยิ่งแบบว่าเกมที่แบบว่าต้องคอยแลกคอยแลกเหรียญเนี่ยพี่เคยเปล่า
หมอบอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ก็โถเอ้ยอ่ะไม่ใช่เกมอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเกมอะไรอ่ะ
ก็
แลกคอยแลกเหรียญ
อ่าฮะ
ก็เคยนะเคยเคยชอบืด้วย
อ ม ดีเลยพี่
ครับผม
ในแอป Motor Mania เนี่ยนะพี่
อ่าฮะ
นอกจากจะรวบรวมเรื่องราวของยานยนต์แล้วนะพี่
ครับ
รวมถึง Gift Voucher ส่วนลดต่างๆแล้วนะพี่
อันนั้นอันนั้นผมเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังไปหมดแล้ว คุณผู้ชมฟังไปหมดแล้วมันยัง
<laughs> อย่างนี้ยังมีเกมให้เล่นด้วย
มีเกมอีกต่างหาก่
ใช เป็นเกมล่า monster พี่
อ่าฮะ
ในแอปของเราเนี่ยมีเกมล่า monster นะครับ เพื่อเราเจอ monster เนี่ยแค่เอาลูกบอลเขวี้ยงใส่มัน
อ่าฮะ
อ่าถ้าชนะปุ๊บเราก็จะได้ monster เนี่ยมาเป็นคอลเลกชัน
อ่า
เพื่อเราไปใช้งานต่างๆในแอปอ่า
โอ้ยน่าสนใจอ่ะ
มันก็จะเหมือนคล้ายๆ เราเก็บเหรียญเก็บอะไรแต่นี่เราเก็บเป็น monster
อ่าฮะ
อ่าฮะเมื่อเราชนะนะพี่เราก็จะได้
ครับ
monster พี่มาสะสมเป็นคอลเลกชัน
อืม
เพื่อเอาไปแลกสิ่งของต่างๆ หรือโปรโมชั่นต่างๆ ครับผม
ดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store นะฮะสำหรับ
ครับผม
แอปพลิเคชัน Motor Mania ครับ
ถูกต้องครับผม
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับคุณผู้ชมผมกับพี่โบ๊ทนี่เสียดายจริงๆนะฮะวันนี้เจ้า
อืม อืม
แหมก็ผ่านไปได้สวยงามจริงๆ
นานๆจะชนะที
<laughs> คุณผู้ชมสามารถติดตามเราสองคนได้นะครับทุกทุกวันอาทิตย์ครับทาง ที วี ห้า เอช ดี วัน กดหนึ่งเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับกับรายการคอคนรักรถ Car Lover Reviews ครับ
ครับผมแล้วก็อีก สาม ช่องทางออนไลน์นะครับ ก็คือช่องทางแรกนะครับ คือ Facebook Fanpage คอคนรักรถ Car Lover นะครับ ช่องทางที่ สอง
ครับ
YouTube คอคนรักรถอันนี้สำคัญ
ครับ ครับ
อยากให้กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ให้เราด้วย
ครับ
เวลารายการเราลงปุ๊บจะได้มาย้อนดูเรา
กิ้ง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 
<laughs> และอีกหนึ่งช่องทางสุดท้ายนะครับก็คือติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วาไรตี้ ดอท คอม ครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับพี่กบที่ลืมไม่ได้เลยครับต้องขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะครับ
ครับ ครับ
ที่มอบรถ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะครับ ให้ทางทีมงานเราเดินทางมาได้ทำรายการในวันนี้ครับผม
อืม ครับผมครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าทะลุ speed limit แล้วมันไอ้นั่นไหม
สามารถเหยียบไปได้เลยเต็มที่เลย ในรุ่นของซีรีส์สองเนี่ยจะเป็น New Model เลย
ใช่ครับเป็น
นะครับและส่วนของ
New Model
เอ็กซ์ ห้า กับซีรีส์สามน่าจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่